สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะไม่พลาดคลิปหน้าต่อๆไปนะครับแบบ กดติดตามด้วยนะครับฝากด้วยนะครับเราจะไปต่ออีกคลิป นะครับขอบคุณครับ